อันนี้ก็เป็นฝันของทีมงานถูกความหมายแหละครับ ที่สะพานตรงนี้ในที่สุดก็มีงบมาก็เลยได้ทำจริงๆก่อนก็ได้
ครับสวัสดีครับ ผมชัยธวัช เนียมศิริ ผู้ว่าราชการจังหวัดเลยนะครับ วันนี้นะครับ สิบแปด ธันวาคม ในขณะนี้เวลา สิบห้านาฬิกาสี่สิบนาที ผมอยู่ตรงนะครับหน่วยพิทักษ์ป่าโคกนกกระบาครับเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าภูหลวงนะครับ อำเภอภูเรือนะครับ วันนี้ขึ้นมานะครับพา พวกเราทุกคนเนี่ยนะครับส่วนราชการท่านนายอำเภอใครต่อใครเนี่ยขึ้นมาเยี่ยมเยียนกัน เพราะว่า มาดูที่ว่าตอนนี้ใบเมเปิ้ลนะครับกำลังแตกออกแตกใบนะครับ แดงอร่ามไปทั้งป่าอย่างที่เห็นกันอยู่เนี่ยนะครับ โดยปกติแล้วเนี่ยตรงนี้เนี่ยถึงแม้ว่าจะไม่ใช่เป็นสถานที่ท่องเที่ยวโดยตรง เป็นเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่า แต่ก็ยังเปิดโอกาสนะครับให้พี่น้องประชาชนเนี่ยสามารถขึ้นมาศึกษาธรรมชาติเส้นทางธรรมชาติได้นะครับ ก็เหมือนกับเป็นแหล่งท่องเที่ยวประการหนึ่งนั่นแหละ ซึ่งทางเจ้าหน้าที่นะครับของเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่ากรมอุทยานสัตว์ป่าและพันธุ์พืชเนี่ยก็มีความพร้อมที่จะให้การดูแลช่วยเหลือบริการนักท่องเที่ยวทุกท่านนะครับที่จะมาเยี่ยมชมเส้นทางธรรมชาติอันสวยสดงดงามตรงนี้ โดยเฉพาะในฤดูนี้ เมเปิ้ลนะครับแดงอร่ามไปหมดเลย แต่ว่าในปีนี้ต้องเรียนบอกอย่างนี้นะครับว่า ได้พูดคุยกับทางเจ้าหน้าที่ทางเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่านี่ก็ปรากฏว่าเมเปิ้ลตอนนี้เนี่ยร่วงลงไวมาก เนื่องจากลมข้างบนนี้ค่อนข้างแรงนะครับ เพราะฉะนั้นเราน่าจะมีเมเปิ้ลให้ดูถึงแค่มกราคม ต้นมกราคมเท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นต้องรีบกันมา อุณหภูมินะครับ ตอนนี้เนี่ย สิบสี่ องศาในเวลาบ่ายสามสี่สิบนาทีเนี่ยอากาศดีมากนะครับ แล้วก็ธรรมชาติยังอุดมสมบูรณ์เป็นอย่างยิ่ง พร้อมนะครับ จังหวัดเลยพร้อม เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าพร้อมที่จะให้การต้อนรับนักท่องเที่ยวที่จะมาเที่ยวชม เพียงแต่ว่านะครับกฎกติกาง่ายๆนะครับ เนื่องจากว่าสถานการณ์โควิดยังคงมีอยู่ แต่ว่าท่านมาได้นะครับ มีวัคซีนครบตามโดสแล้ววัคซีนสองเข็มแล้วท่านมาได้เลย แต่ถ้าไม่มีวัคซีนนะครับ มีผล อาร์ ที พี ซี อาร์ หรือ เอ ที เค เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงนำมาแสดงได้ แต่ถ้าไม่มีอะไรมาเลยมาตรวจได้เลยครับที่หน้าด่านนะครับ มีบริการตรวจให้นะครับ ถ้าตรวจผ่านก็สามารถขึ้นมาเที่ยวได้เลย ขอเชิญชวนครับ ธรรมชาติกำลังสวยงามนะครับ อากาศดีที่สุดเลยต้องนะครับ เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าภูหลวงจังหวัดเลยของเราเมื่อสักครู่ใบเมเปิ้ลร่วงลงมาพอดีเลยครับกำลังสวยนะครับ เชิญครับพาทุกคนมาเที่ยวจังหวัดเลยของเรานะครับ ขอบคุณครับ